สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ดินแดน Lovely Roblox พี่แตงกวาและ TangkwaPotter ก็มารายงานตัวอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นความลับเกี่ยวกับผีในเมือง Brookhaven ค่ะ น้องๆ เอฟ ซี เนี่ยแบ่งปันความลับนี้มาให้นะคะ ดังนั้นมันอาจจะไปตรงกับคอนเทนต์ของช่องใดช่องหนึ่งที่เขาดูมาได้ ก็ขออภัยเอาไว้ล่วงหน้าเลย นี่คือชั้นร้างด้านบนโรงพยาบาลค่ะ โดยเราจะมาเผาสมุดเล่มนี้ก่อน ขั้นตอนแรกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปที่ร้านหนังสือ คลิปนี้พี่เปิดเสียงในแมปเอาไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีเสียงฝนตก เสียงฝีเท้า เสียงรถยนต์ ร้านหนังสือที่ว่าเนี่ยก็อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็คือร้านนี้ แล้วเราเนี่ยก็เข้าไปแล้วปีนเคาน์เตอร์เลยค่ะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่บนฝ้าเพดาน
Oh no!
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเหมือนระฆังไหมคะ จะบอกว่าสมุดสีแดงเล่มนี้มันอาถรรพ์ แน่นอนมันเป็นเสียงภายในแมปที่สำคัญยังไม่หมดแค่นี้ด้วยค่ะ นี่ล่ะค่ะ ความพีคและไคลแม็กซ์อยู่บนห้องนี้เลย ที่มีการจัดแสดงงานศิลปะ ได้ยินเสียงแบบนั้นอีกแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เกิดประกายไฟด้วย เพราะว่าเราไปแตะที่กล่องแก้ว ทุกคนดูสิ ผีตัวเป็นๆเลยค่ะ เหมือนในภาพเปียบ ที่สำคัญเนี่ยยังมีเสียงหลอนๆ แถมด้านนอกเมือง Brookhaven ตอนนี้ฝนก็กำลังตก
Oh no!
แล้วดูสิ เงาเมื่อกี้เนี่ยได้กลับมากลายเป็นหัวกะโหลกในกล่องแก้วแล้วค่ะ ให้ตายสิ ความลับอันเนี้ยเป็นจริงแล้วหนึ่ง เมือง Brookhaven มีผีอยู่จริงๆด้วยค่ะ ดูสิด้านนอกเนี่ยฝนตกมืดครึ้มไปหมด อยากเห็นภัยพิบัติอื่นๆในเมืองนี้บ้างอะค่ะ ต้องทำยังไงเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นลาวา พายุ แผ่นดินไหว เดี๋ยวเราเนี่ยจะรอให้เวลาในแมป Brookhaven เป็นตีสามนะคะ แล้วเราก็จะไปล่าท้าผีอีกที่หนึ่ง ระหว่างนี้ไปหาที่นั่งหลบฝนก่อน เอาเป็นร้านกาแฟร้านนี้แล้วกันค่ะ Brook Dinner ตอนนี้ในแมปเป็นเวลาสี่ทุ่มค่ะ เรามากันยังหน้าสถานที่ที่เราจะล่าท้าผีกันแล้ว ก็คือ Brookhaven School เห็นน้องเขาบอกว่าหน้าห้องภารโรงนะคะ ก็คือห้องนี้ค่ะ เครื่องตรวจผีเนี่ยก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ในแมปเนี่ยเป็นเวลาตีสองแล้ว เครื่องตรวจผีพร้อม ไหนจะมีเสียงผีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ต้องตีสามเป๊ะๆเลย ระหว่างนั้นก็มีน้องๆเนี่ยที่ตามเข้ามาในแมปด้วยนะคะ แต่ที่พี่ไม่ได้ตอบเนี่ย เพราะว่า quest นี้เหมือนเขาบอกว่าต้องทำคนเดียว ว้าว จะตีสามแล้ว นับถอยหลังสิบวิได้เลย ตีสามแล้วค่ะ แต่ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย ภารกิจนี้ล้มเหลวนะคะ ถ้าใครทำแล้วได้ยินเนี่ย มาเล่าให้ฟังหน่อย มันก็จะมีสถานที่ให้ล่าท้าผีเนี่ย อีกที่นึงนะ เดี๋ยวตาม TangkwaPotter ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ พิกัดนอกเมือง Brookhaven ค่ะ หลังบ้านสีแดงตรงนั้นที่เห็นเลย ถ้าใครสิงอยู่ใน Brookhaven ประจำเนี่ยคงรู้นะคะ ว่าหลังบ้านสีแดงนั้นมันมีอะไร ตรงนี้เลยค่ะที่เป็นลานกว้างๆ เหมือนคล้ายๆกับลานเอาไว้เพาะปลูก มันจะมีหุ่นไล่กาอยู่ รอบนี้เราจะรอเวลาให้เป็นตีหนึ่งนะคะ เครื่องตรวจผีพร้อมแล้ว โอเค ตอนนี้ในแมป Brookhaven เนี่ย เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งไปแล้วค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าคราวนี้เนี่ยจะได้ยินเสียงอะไรบ้างหรือเปล่า ว้าเลยตีหนึ่งมาแล้ว แต่ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยแฮะ อาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้ค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เอาเป็นว่าฝากเป็นกำลังใจให้พี่แตงกวาทำคลิปต่อไป ด้วยการกดไลค์กดแชร์ติดตามและก็ดิ่งช่อง แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย